การเคลื่อนไหวแบบ Frame by Frame เป็นการแสดงภาพแต่ละภาพที่เรียงต่อเนื่องกัน จนดูเหมือนว่าภาพนั้นมีการเคลื่อนไหว ซึ่งการเคลื่อนไหวด้วยวิธีนี้สามารถทำได้โดย การสร้างภาพในแต่ละเฟรม หรือทำการ Import ไฟล์ภาพลงในแต่ละเฟรม โดยมีวิธีการดังนี้ เลือกเมนูไฟล์ ไปที่ Import to Stage แล้วเลือกไฟล์ภาพ จากนั้นคลิกเมาส์ขวาที่เฟรมต่อไป แล้วคลิกคำสั่ง Insert Blank Keyframe เลือกไฟล์ภาพต่อไปเรื่อยๆ จนครบตามเฟรมที่ต้องการ จากนั้นคลิกปุ่ม Play ที่ Controller เพื่อให้ Animation แสดงการทำงาน